แต่ถ้าเกิดวันนี้เราจะใช้สิทธิ์ผลขาดทุนเพราะเราลืมแล้วเราเสียดาย ยกตัวอย่างเช่น เดี๋ยวมาดูตัวอย่างเนาะ สมมุติ ปี 64 65 66 แล้วปัจจุบันนี้ 67 เรายืนอยู่ที่ปี 67 ปี 64 ค่ะขาดทุน ปี 65 ก็ ขาดทุน ปี 66 ก็ ขาดทุน ปี 67 มีกำไร ปี 65 เอ้ยปี 64 นะคะสมมติว่าเราขาดทุนอยู่ที่ ล้านหนึ่ง ปีนี้ก็ล้านหนึ่ง ปีนี้ก็ล้านหนึ่ง ส่วนมาถึงปี 67 นะคะมีกำไรอยู่ที่ 8 ล้าน ปกติแล้วเราจะใช้ผลขาดทุนได้เท่าไหร่คะ
5 ปี
5 ปีย้อนหลังเพราะฉะนั้นเรานับ 1 2 3
ได้อยู่
ยังได้ เพราะฉะนั้น 3 ปีนี้ที่เราได้รวมกันได้เท่ากับ
3 ล้าน
3 ล้าน ดังนั้นผลขาดทุนที่จะเอามาใช้ในปี 67 ก็ได้เท่ากับ
3 ล้าน
3 ล้าน ดังนั้นกำไรที่เหลืออยู่ก็คือ 5 ล้านเอาไปคำนวณเสียภาษี นะคะ สิ่งที่อาจารย์เจี๊ยบจะบอกกับทุกคนก็คือว่าปรากฏว่าปี 64 ขาดทุน ไม่เสียภาษีใช่ไหมคะ ขาดทุนเสียภาษีไหมคะ
ไม่
ไม่ ปี 65 ก็ขาดทุนก็ไม่เสียภาษี สิ่งที่เราจะเจอในทางปฏิบัตินะคะก็คือพอมันไม่เสียภาษีเนี่ยไม่กรอกพันยอด 64 มาในปี 65 อันเนี้ยพันยอด 64 มาพันในปี 65 สะสมเป็น 2 ล้าน แล้วไม่กรอกพันยอดกันมาต่อเป็นที 66 เป็นสะสมกันมาเป็น 3 ล้านไม่ทำเพราะว่ามัน ขาดทุน
ขาดทุน
ก็รีบยื่นภกด50นะคะ ทีนี้พอเป็นแบบนี้ปุ๊บเราจะมาใช้สิทธิ์ ผลขาดทุนในปี 67 เราจะใช้ไม่ได้เพราะไม่ได้กรอกพันยอดแปลว่าปี 67 จะต้องเอา 8 ล้านไป
คูณ 20%
คูณ 20% เพื่อเสียภาษีเลย
เอา3 ล้านมาหักไม่ได้
เอา 3 ล้านมาใช้สิทธิ์ไม่ได้เพราะคุณไม่ได้กรอกพันยอดกันมาในแบบ 50
อันนี้คือในทางปกติ
ใช่ค่ะเจออยู่แล้วนักบัญชีเนี่ยเจอกันอยู่แล้วแบบนี้รีบบางทีย้ายงานต้องมาพอย้ายงานแล้วมาสมัครงานในช่วงต้นปีค่ะโดนคำสั่งให้ปิดบัญชีย้อนหลังปีที่แล้ว เร็วรีบ
ก็คือสมมุติเราเข้าไปเป็นปีแรกแล้วคนเก่าเขาไม่ได้กรอกพันยอดมาเราก็ไม่เราคำนวณปีปัจจุบันเราก็ไม่คงไม่เอาสิทธิ์ผลขาดทุนมาใช้หรอกเพราะว่าปีก่อนเราก็ไม่เห็นไงเราจะหยิบไปดูทุกๆปีเลยไหมล่ะว่ามันเคยมีอยู่
นั่นน่ะปัญหาว่าเราไม่หยิบ
อืม
เราไม่มีเวลาไปหยิบด้วยซ้ำดังนั้นอาจารย์ก็เลยจะบอกนะคะว่า นี่แหละคือชีวิตจริงที่เราจะเจอในปฏิบัติเลย
แต่อาจารย์เจี๊ยบก็มีเทคนิคอยู่นะว่าถ้าเกิดเราลืมพันยอดมาเราก็มีสิทธิ์จะมาใช้มีโอกาสจะมาใช้3 ล้านนี้ก็ได้เหมือนกันถูกไหม
8 ล้านคูณ 20% ได้เท่าไหร่คะอาจารย์
ก็
1.6 ล้านใช่ไหมคะ
ล้านหกอืม
ปกติเนี่ยตรงนี้เราต้องเสียภาษี1.6 ล้าน ถ้ามาตรงนี้นะคะ8ละถ้าเราใช้สิทธิ์ผลขาดทุนได้ก็จะเป็น5 ล้านคูณ 20% เท่ากับ1 ล้าน เห็นไหมคะว่า มันจะ ต่างกัน ตั้ง600,000แน่